ผลการดำเนินงานการเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 และการจัดการศึกษาต่อเนื่องไตรมาสที่ 3 และ 4 ปีงบประมาณ 2564 กศน.อำเภอคลองหอยโข่งการดำเนินงานการเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 กศน.อำเภอคลองหอยโข่งมีการเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการและสำนักงานกศน.ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยสถานศึกษาได้วิเคราะห์ความพร้อมในการเรียนรู้ของผู้เรียนรายบุคคลในด้านต่างๆ พิจารณาความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่ เพื่อนำไปสู่การจัดทำแผนการเรียนรู้รายบุคคลก่อนเปิดภาคเรียน และดำเนินการจัดทำแผนการเรียนรู้รายภาค รายสัปดาห์ ในรูปแบบ Omni Model และนำไปสู่แผนการจัดการเรียนรู้ตลอดภาคเรียนซึ่งสถานศึกษาได้ดำเนินการจัดการศึกษา 4 รูปแบบได้แก่ On-site On-air ออนไลน์ และ On Hand ภายใต้เงื่อนไขข้อกำหนด มาตรการของศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสงขลา ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 กศน.อำเภอคลองหอยโข่งมีผู้เรียนหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ระดับประถมศึกษาจำนวน 21 คน มัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 238 คน และมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 259 คน รวมทั้งสิ้น 518 คนได้วางแผนการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ onsite จำนวน 130 คน ออนไลน์ 334 คน on air 22 คน และ on hand จำนวน 32 คน สถานศึกษาได้ดำเนินการจัดกิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษาออนไลน์เมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2564 ผ่านระบบ Facebook กลุ่มงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอคลองหอยโข่งซึ่งให้ผู้เรียนได้รับชมคลิปวิดีโอการปฐมนิเทศนักศึกษากศน.ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 โดยดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ดร.วรัตน์ พฤกษาทวีกุล เลขาธิการกศน.และนางสาวพัชรีชัยโรจน์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอคลองหอยโข่งกล่าวต้อนรับและกล่าวถึงแนวทางในการจัดการเรียนการสอนของกศน.คลองหอยโข่งในรูปแบบ onsite ออนไลน์ on air และ on hand ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของการติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และโครงสร้างการจัดการศึกษา หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 โดยงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ประกอบด้วย โครงการกศน.ร่วมใจต้านภัยยาเสพติด และเรียนรู้เพศวิถีศึกษา โครงการเสริมสร้างความสามารถพิเศษการขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์ กศน. Challenge ร่วมประกวดและแข่งขันการขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์ กศน. Challenge ระดับกลุ่มสำนักงานกศน.กลุ่มอ่าวไทย ตามแนวทางการขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการจิตอาสาของสำนักงานกศน.โครงการจิตอาสาส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทยและบุญคุณของพระมหากษัตริย์ โครงการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ก้าวทันเทคโนโลยีเรียนรู้วิถีใหม่ การจัดการศึกษาต่อเนื่องไตรมาสที่ 3 และ 4 ประจำปีงบประมาณ 2564 กศน.อำเภอคลองหอยโข่งดำเนินการวางแผนและจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง ภายใต้แคมเปญ กศน.ห่วงใยร่วมต้านภัยโควิด -19 โดยมีแผนและผลการดำเนินงานการจัดการศึกษาต่อเนื่องดังนี้ 1. กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการอบรมให้ความรู้การสร้างสุขให้ชีวิต ห่างไกลโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โครงการอบรมให้ความรู้เสริมสร้างพลังชีวิตวิถีใหม่ New Normal ในภาวะการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 2. กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการอบรมให้ความรู้การบริหารจัดการขยะในครัวเรือน 3. กิจกรรมการศึกษาเพื่อเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการอบรมให้ความรู้การขยายพันธุ์พืชและการปลูกผักสวนครัว 4. กิจกรรมส่งเสริมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนประกอบด้วย 1. กิจกรรม 1 อำเภอ 1 อาชีพ โครงการการทำกระเป๋าจากเชือกมัดฟางจำนวน 31 ชั่วโมง 2. กิจกรรมชั้นเรียนวิชาชีพ หลักสูตร 31 ชั่วโมงขึ้นไป ประกอบด้วย โครงการส่งเสริมอาชีพช่างเชื่อมเหล็ก กศน.ตำบลโคกม่วง โครงการส่งเสริมอาชีพช่างทาสีตำบลทุ่งลาน 3. กิจกรรมวิชาชีพระยะสั้น หลักสูตรไม่เกิน 30 ชั่วโมง ประกอบด้วย 1. โครงการพัฒนาอาชีพการทำขนมเพื่อการค้า กศน.ตำบลทุ่งลาน 2. โครงการพัฒนาอาชีพการทำผ้าบาติก กศน.ตำบลคลองหอยโข่ง 3. โครงการพัฒนาอาชีพการทำขนมเพื่อการค้า กศน.ตำบลคลองหลา 4. โครงการพัฒนาอาชีพการทำซาลาเปาเพื่อการค้า กศน.ตำบลโคกม่วง 5. กิจกรรมภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ โครงการอบรมให้ความรู้การใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพค้าขาย 6. กิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ โครงการการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อพัฒนาการทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ 7. กิจกรรมศูนย์ดิจิทัลชุมชน โครงการอบรมให้ความรู้การพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล หลักสูตร Digital Literacy จำนวน 12 ชั่วโมง กศน.อำเภอคลองหอยโข่ง ดำเนินงานภายใต้ปรัชญาของสถานศึกษา เพิ่มโอกาสทางการศึกษา พัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ขอขอบพระคุณค่ะ